สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้มาไกลไกลเด้พี่น้อง มาบ้านพี่ชายเพิ่นอยู่เคิร์นจ้ะ <laughs> มาเที่ยวป่าเคิร์น <laughs> อยู่เมืองเคิร์นบ่ <laughs> มาเข้าป่า กระเทียม สิมาเก็บกระเทียมตามคำขอแล้วพี่น้องจ้า จะมาเก็บกระเทียม <coughs> กระเทียมไก่บ้าน กระเทียมไก่บ้านเจ้าของ <laughs> อยู่เคิร์นพี่น้อง <laughs> อยู่อีกเมืองหนึ่งจ้ะ มาบ้านพี่ชายเพิ่น ข้อยก็เลยสิมาเก็บกระเทียมตามคำขอ <laughs> ตาม FC เพิ่นว่าเก็บกระเทียมให้เบิ่งแหน่ว่าซั่น ข้อยก็สิเก็บให้เบิ่งพี่น้องจ้า พุ้นนะ กระเทียมนะ งามคัก เก็บลงทุกคลิปทุกคลิปหั่น เก็บแต่อยู่บ้านเจ้าของเนาะ บ่ได้มาเก็บอยู่บ่อนอันนี่จักเทื่อนี่ มาเก็บอยู่อันนั้นเมืองอื่นจักเทื่อ มื้อนี้มาเมืองนี้ มาไกลพี่น้องจ้า มาเที่ยวบ้านเพิ่น เที่ยวบ้านอ้ายเพิ่น ข้อยก็เลยสิพามาเก็บ มันมีแต่ป่ากระเทียมจ้ะพุ้นนะ แม่นไปเบิดพุ้นนะ เขียวๆ พุ้นจ้ะ พุ้นนะ มีแต่ป่ากระเทียม ดงกระเทียมเด้พี่น้องนี่ มาเยี่ยมมันพี่ชายเพิ่น พี่ชายเพิ่นอันบ่สำบาย แล้วก็เลยมาเยี่ยมเพิ่น แล้วก็เลยมาเข้าดงกระเทียม เข้าผู้เดียวเลย <laughs> หลังจากเยี่ยมเพิ่นก็เข้าผู้เดียว นะ ลงทุกคลิปทุกคลิป เก็บแต่อยู่อัน อยู่บ้านเนาะ อยู่อันเมืองเจ้าของ อยู่หม่องเจ้าของอยู่ บ่ได้มาถ่ายทางอื่นจักเทื่อ พุ้นเบิ่งป่าพี่น้องจ๋า นี่ก็ป่ากระเทียม มาตามคำขอ FC ว่าเก็บกระเทียมสู่เบิ่งแหน่เด้อ ซั่นพอดีข้อยได้จังหวะพอดี ข้อยมาเยี่ยมอันพี่ชายเพิ่น พอดีละข้อยก็สิเก็บอันกระเทียมเมือบ้านนำพอดีละ เอา ที่จริงข้อยก็บ่ค่อยนี่ดอกพี่น้อง อันนั้นกระเทียมมัน คันแม่นอันเป็นจั่งซี้นะ ข้อยบ่ค่อยอันนี้ แต่ข้อยสิเก็บไปให้หมู่ให้พวก แจกหมู่แจกพวกกินพี่น้อง เอาเก็บเนาะ พูดหลายเว้าหลายเพิ่นสิซัง ถ่ายป่าให้เบิ่งพี่น้อง เก็บบัดนี้ แต่ป่ากระเทียมทั้งนั้นเลยล่ะจ้ะนี่ พุ้นนะ แม่นเบิดพุ้นนะ จากดอนพูนเขียวๆ นี่ แม่นเบิด ซุมเขียวๆ นี่พี่น้อง ซุมเขียวๆ นี่แม่นเบิดนี่ ไปจั่งซี้ เก็บเนาะบัดนี้เนาะพี่น้อง มาตามคำขอ กินบ่กินก็เก็บไปแจกหมู่พี่น้องจ้า FC ว่าเก็บกระเทียมให้เบิ่งอีกแหน่ เพิ่นว่า ข้อยก็สิได้เก็บหั้นล่ะเนาะ สิไปแจกหมู่แจกพวกนั่นแหละเนาะ ข้างบ้านนั่นแหละ <laughs> ผู้ใดกินก็เอาไปผู้นั้นล่ะ ข้อยก็กินอยู่ค่ะ บ่ปานใดพี่น้อง ซุมใบอันจั่งซี้นะ บ่คือจั่งอัน บ่คือจั่งอันเพิ่นเป็นหน่อเด้ เข้าบ้านข่อยมาผู้เดียวยังมีคนมาย่างป่าอยู่กันแล้วเนาะ เพิ่นเอิ้นหมาเพิ่นพู้นน่ะ หมาเพิ่นมาดมกระเป๋าข่อย จังมานำ โอ้ย งามคัก ย้านหมา หมาเขาเจ้าแล่นมาเมื่อกี้นี่พี่น้อง หมาโตใหญ่ใหญ่เพียงแอวพู้น ลงทุกคลิป ทุกคลิป ตัดแต่อยู่บ้านเจ้าของ แถวบ้านเจ้าของ บัดนี้มาตัดกระเทียม <laughs> ตัดกระเทียมหม่องอื่น ต่างอำเภอพี่น้อง <laughs> จัดให้ตามคำขอ FC จ้า ตัดไปหมู่ให้พวกกินอยู่ข้างบ้านนั่นแหละ ฝรั่งเพิ่นก็กินอยู่ ป้าพวกลุงไปซั่นละ ลุงป้าน้าอาไปซั่นละ งามคักพี่น้องเนาะ งามคักงามแน่ โอ้ย กระเทียมแม่งหลายคักหลายแน่ บ่มีฮอยคนมาเก็บเลยพี่น้อง บ่มีคนมาเก็บเลยเนาะ มันหลายคักเนาะ เป็นดงอลังการ อลังการ กระเทียมต่างอำเภอไปกินลองมึงดู <laughs> แซ่บปานใด <laughs> มาก็บ่เสียเที่ยวเด้ มาแล้วก็มาเลาะป่าเลาะดง <laughs> ได้แนวอยู่แนวกิน ได้ทั้งคลิปไปพร้อมเนาะพี่น้องจ้า เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปใหม่ๆสู่พี่น้องเบิ่งอีกแน่จ้า ลางเที่ยข้อยตัดข้อยก็เก็บบ่เบิดก็ <laughs> อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง ลางเที่ยก็เหี่ยมือ เก็บบ่เบิด งามคัก บ่จักคำสิตัดพี่น้อง เพิ่นงามหลาย บ่คันได้แก่ดอกส่ำนี่นะพี่น้องจ๋า ตัดส่ำนี่ละ เดี๋ยวมันก็โป่งขึ้นอีก ผู้เขาเจ้ามักคั้นส้มเขาเจ้าก็ไปคั้นเนาะ ข้อยเพิ่นมักแกง ลางเทื่อข้อยก็แกงกินอยู่ดอกพี่น้อง ข้อยรอป่าหนึ่งอยู่ทางบ้านข้อยพุ้นละ เดี๋ยวเพิ่นขึ้นไปเก็บเอาอยู่ เพิ่นขึ้นสุดท้ายหมู่ทุกปีทุกปีป่านั่น เพิ่นสิขึ้นสุดท้ายหมู่ป่านั่นนะ สุดท้ายหมู่แล้วข้อยก็สิไปเก็บเอาหน่อเพิ่น เอาหน่อเพิ่นมาผัด ข้อยก็ตัดมือเดียวคือเก่าล่ะพี่น้อง มือหนึ่งจับกล้อง ข้อยบ่ได้ตั้งกล้องจับ เอ้ย ตั้งกล้องตัดนะ ตั้งกล้องตัดมันก็สิเห็นไป โอ้ แล้วพุ้นน่ะ พี่น้อง พี่น้อง พุ้นน่ะ เขียวๆ น่ะ กับป่ากระเทียมทั้งนั้นเลยพี่น้องจ้า พุ้น โอ้ ยังมีคนมาย่างป่าอยู่ก่อนเนาะ พุ้น ข้อยว่ามีแต่ข้อย ป่ากระเทียมเขียวๆ แม่นไปเบิดพี่น้องพุ้น ตัด เว้าหลายเพิ่นสิเบื่อ มาตัดกระเทียม สิมาเว้าเพิ่นสิว่าอีกเด้ จักหน่อยก็ได้เก็บดอกเพิ่นแล้วเนาะ จักหน่อยนี่ จักหน่อยก็ได้เก็บดอกเพิ่นแล้วเนี่ย ดอกมันกำลังขึ้นแล้วพี่น้อง นี่เด้ นี่เด้ นี่ ดอกกำลังขึ้นแล้วนี่ นี่ ดอกมันกำลังขึ้น โอ้ย งามคักพี่น้องจ๋า อืดบ่อยาก มันซ่อนให้ ที่จริงอันกระเทียมนี่พี่น้องมันเป็นพืชหวงห้ามเด้ ตัดแต่นี่มันบ่ได้ตัดหลายปานนั้นเด้ <laughs> ถ้าถืกนั่นมากะ โอ้ย ยากคือกันแล้ว <laughs> เพิ่นบ่ให้ตัดหลายปานนี้เด้ <laughs> แต่คนไทยเอาอีหลีเอาหลายเดะ <laughs> ข้อยก็เอาหลายอยู่ลางเที่ย ก็บ่ได้ว่าให้ผู้ใดดอกว่า ว่าให้เจ้าของนี่แหละ <laughs> งามคักงามแน่ ตัดอยู่บ่องเดียวก็บ่เบิด บ่ได้เอาหลายปานนั้นดอกเนาะ ไปเรียกกินอันใบนี้เอาอยู่บ้านเนาะ นี่อีกดอนหนึ่งพี่น้องจ๋าคุณ แต่ว่าดอนนี้อันบ่ปานใด ยังบ่ใหญ่ปานใดพี่น้องนี่ดอนนี้เนาะ ก็สิหาเบิ่งต้นนี่เพิ่น ตัดเอาแต่ตอใหญ่ๆ เพิ่นนี่ เว้าอีกก่อน เอฟซีเพิ่นว่า ตัดกระเทียมป่าให้เบิ่งแหน่ ว่าซั่น ก็เลยมาตัด ถามลงมาบ้าน ข้างบ้านมีบ่ ทางหลังบ้านเจ้า ทางไปทางพุ้นหั่นดอก มี ว่าซั่น แต่ป่ากระเทียมหั่นล่ะ ว่าซั่นเด้ ย่างมาทางหลังบ้านเพิ่นพอดี ย่างก็บ่ได้ไกลดอก บางหนึ่งเพิ่นย่างมาส่องเบิ่งอยู่หั่น บ่สำบายยังส่อง ย่างมาส่องเบิ่งกับอันคุณสากับลูก เนี่ยพี่น้อง เขาเจ้าติดตัดเอา หลายคักเนาะ จักหน่อยก็เป็นดอกเพิ่นแล้วนี่ จักหน่อยนี่ ดอกเพิ่นขึ้นน่ะ มากินอันดอกเพิ่นพี่น้องจ้า อุ้ย ไปผัดนี่ ไปผัดใส่อันกุ้งใส่หยังก็แซ่บเบิดพุ้นนะ ซ่อน ป่าเดียวกันนั่นแหละพี่น้อง ยาว อันยาวไปพุ้น มันยาวไปพุ้น ยาวไปนำกันพุ้น มีป่าเดียวนั่นล่ะ ขึ้นไปพุ้นยาว เออ หม่องนี้มีฮอยคนมาตัดอยู่เด้ป่านี่ ขึ้นมาทางนี้ บ่นว่ามีแต่ข่อย <laughs> กำลังพอดี ตัดบ่ขาด หลายคัก เทิงถ่ายสู่เบิ่งเทิงตัดพี่น้องจ้า ข้อยอ่อนซ้อน เทิงเขาได้มาเข้าอันป่าใหม่ บรรยากาศใหม่ๆ เนาะ อยู่ต่างอำเภอ ข้อยละเป็นจั่งใดบุล่ะ เป็นตกๆ ตื่นๆ อยู่ เทิงตัดเทิงอันถ่ายนี่ เป็นตื่นๆ เนาะ บ่ลึงแหม บ่เคยมาเนาะ มันไกลเด้ อยู่เคินพุ้นเด้นี่พี่น้องนี่ อีกหม่องหนึ่งพุ้นเด้นี่พุ้นน่ะ แต่ก็บ่ไกลดอก บนบ้านมันก็ขึ้นไปทางพุ้นน่ะพี่น้อง ทางป่าพุ้นน่ะ ย่างข้ามพุ้นก็แม่น พุ้นฟังเสียงรถฮ้อง อันเสียงรถอันดังอยู่พุ้น คนก็มาย่างเล่นอยู่ บ้านมันก็บ่ไกลดอก บางหนึ่งหมาตัวใหญ่ๆ แล่นมาเป็นตาย้าน ตาย้านพี่น้องจ้า เอ้ย เพียงแอวพุ้น เป็นตาย้านก็ยังแล่นตุ๊บปุ๊บตุ๊บปุ๊บมาอยู่ เป็นตาคาบคอเฮานี่หยังนี่ อันลูกสาวข่อยอันกะติดพ่อคักแน่ให้ โอ้ย แม่ชวนมาว่ามาเป็นหมู่แม่แน่ ลงมาเป็นหมู่แม่แน่หั่น กะบ่มาเด้พี่น้อง ก็งึดลูกข่อย พี่ใหญ่กันบ่ว่ามันดอกละว่ามันเนาะ มันใหญ่แล้วเนาะ มันก็ไปหาหมู่มัน ผู้น้อยน่ะ โอ้ย ติดพ่อติดคักติดแน่พี่น้องจ๋า ข่อยว่ามันไม้ตะเขียบ พอเพิ่นแฮ่งเอาใจเด้อบาดนี้ แฮ่งเว้ายากบาดนี้ ซุมื้อนี้ ช่วงนี้มีแต่พ่อเพิ่นนี่ไปส่งโรงเรียนน่ะนะ ก่อนสิไปเฮ็ดงานไปส่งลูกซะก่อนเด้ เดี๋ยวนี้ แต่ก่อนนั้นมันข่อยไปส่งมันนี่ บัดนี้มันได้เปลี่ยนกัน เปลี่ยนกะกัน ข่อยไปเฮ็ดงานแต่เช้าเนาะ พ่อเพิ่นไปสวย เปลี่ยนกะกัน คันพ่อเพิ่นไปแต่เช้าก็แม่นข่อยไปส่งบัดทีนี้ ยากฮ้ายพี่น้องจ๋า เด้อ เอฟซี มาตัดนำกัน พามาตัดเอาเด้อกระเทียมน่ะ มาเด้อ มาเอากระเทียมไปคั้นส้ม ลวกกินกับป่นปลา นึ่งใส่ปลาไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง จับเป็นอันนั้นตัดใส่กันเลยติอันคือ FC เพิ่นว่าอั่นบ่ หมุนหมุนหมุนใส่กันบ่ได้ดอกเพราะว่าข้อยจับกล้องตัดพี่น้อง ข้อยบ่ได้ตั้งกล้องคือเขาเจ้า ตั้งกล้องมันสิอีกแบบหนึ่ง เราจับตัดมันสิอีกแบบหนึ่งพี่น้องจ้า มันสิเห็นชัดกว่ากันนะจ๊ะ เห็นตอนเราตอกเราตัดจั่งซี้นะ เวลาเราตัด คันเราตั้งกล้องมันก็บ่เห็นปานใดบ่เห็นชัดคือจั่งซี้เดะ ผักป่าก็ออกหลายแล้วเนาะ คั้นส้ม เอาไปทิ่มมีดซะแล้ว แกกอัน หมู่ พวกฝรั่งหมู่อั่นแม่ป้าอยู่โรงงานพู้นแหล้วนี่ มัน ตัดนี่ แจกหมู่เพิ่นนั่นแหล้ว ป้าเพิ่นก็เริ่มสิกินเป็นคือเราแล้วเดะ บอกเลาอั่นลวก <laughs> ลวกแล้วมาเฮ็ดสลัดกินโลดดอกหรือเจ้าสิกินดิบลวกมันสิกินบ่หลายหั้นดอกเพราะเพิ่น หัดเพิ่นกินอาหารหัดเพิ่นเฮ็ดเป็นอาหารไทยกิน หลายคัก มาตามคำขอของ FC แล้วจ้า มาแล้วจ้ากระเทียมป่าประเทศเยอรมัน อย่าฟ้าวเบียเด้อพี่น้องจ้า เดี๋ยวก็สิไปพาหาเก็บอัน อิหยังก็ดอกเพิ่นล่ะจักหน่อยนี่ แต่เพิ่นยังบ่ทันได้ขึ้นเนาะ ก็อ่อนซอนก็ได้ถ่ายสู่เบิ่งพี่น้อง วันนี้ยายเมย์พามาตัดกระเทียมป่า จักสิเว้าหยังเนาะพี่น้องเนาะเว้าก็เว้าคือเก่าหั้นล่ะคำเก่านั่นล่ะ ตัดจุ่มพุ่นหลายโพดเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่พุ่น มีแต่อันเดียว งามคักงามแน่ มีแต่กระเทียม ถ่ายสู่เบิ่งอีกก่อนพี่น้อง รอบๆแต่อันเดียว มันก็ดอกไม้ ออกกินปีละเที่ย กินปีละเที่ยปีละหนเท่านั้นแหละมันบ่ได้ออกหลายเที่ยดอก แต่ว่าโซนทางข่อยอยู่บ้านข่อยอยู่มันเพิ่นออกก่อนหมู่ดีดีเด้ ข่อยได้กินก่อนหมู่ว่ะ <laughs> จักหน่อยก็สิพอแล้วเด้ เอาไปนั่นใส่รถนี่พอแห้งแล้วคุณสานี่ <laughs> ฮ้องกากๆอีกแล้ว <laughs> อ้ายมันอิหยังคือกิน แห้งแท้โลดล่ะ <laughs> ข้อยสิมาตอบคอมเมนต์ FC เนาะ เพิ่นว่าเฮ็ดคลิปกินให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะพี่น้องจ๋าข้อยสิเว้า ตรงๆเลยเนาะข้อยเป็นคนเว้าตรงๆเด้ข้อยคิดพ้อข้อยก็เว้าเลย ข้อยเฮ็ดคลิปกินข้าวหั้น นั่งกินข้าวข้อยเฮ็ดบ่เป็นพี่น้องข้อยเฮ็ดเป็นอยู่แต่ก่อนข้อยเคยเฮ็ดอยู่ตั้งแต่ข้อยเริ่มเฮ็ด YouTube ใหม่ๆเนาะ ข้อยเคยเฮ็ดกินข้าวนั่งกินข้าวอยู่กับลูกข้อยอยู่ แต่บัดนี้เอาไปมาเบิ่งเจ้าของมันจั่งใดบุล่ะพี่น้องมันบ่ถนัดแหม ข้อยก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ FC คอมเมนต์มาคือบ่เฮ็ดคลิปนั่งกินให้เบิ่งแหน่เก็บผักเก็บผักมาเก็บหยอกเก็บหญ้ามาน่ะว่าซั่น แต่ข้อยเฮ็ดอยู่ข้อยเคยเฮ็ดอยู่บางแต่โดนแล้วแต่เดี๋ยวนี้ข้อยก็เฮ็ดอยู่คลิปนั่งกินข้าวบางเที่ยข้อยบ่ได้เฮ็ดดู๋คือจั่งเก็บผักเก็บเห็ดพี่น้องข้อยบ่ถนัดข้อยเว้าซื่อๆจั่งซี้ล่ะ ข้อยบ่ถนัดนั่งทางนั่งกิน ข้อยถนัดทางเข้าป่าทางหาเห็ด เก็บผักเก็บหญ้าจั่งซี้น่ะ ข้อยเก็บผักเก็บหญ้าจั่งซี้ล่ะข้อยเอา กลับบ้านข้อยก็ไปเฮ็ดอาหาร ไปถ่ายคลิปน่ะพี่น้อง ข้อยก็ไปเฮ็ดอาหารอยู่ท้ายๆคลิปหั้นนะ ลงท้ายๆคลิปผักนั่นผักนี่ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่จั่งซี้นะ เฮ็ดแล้วแล้วนั่นข้อยสิมานั่งกินให้เบิ่งจั่งซี้นะ ข้อยนั่งกินบ่เป็นพี่น้องจ๋า ข้อยนั่งกินบ่เป็นอีหลีเด้ ข้อยบ่ถนัดทางนั่งกินนะ ข้อยก็เลยบ่ได้เฮ็ด ข้อยเลยบ่ได้เฮ็ดอันคลิปนั่งกินให้เบิ่ง นี่ตอบคอมเมนต์ FC จ้ะ บางเที่ยข้อยก็เฮ็ด ข้อยก็เฮ็ดแล้วข้อยก็มานั่งกินอยู่ดอกพี่น้อง ก็เป็นบางเที่ย ข้อยบ่ได้เฮ็ดลงดู๋ ข้อยบ่ถนัดอีหลีพี่น้องจ๋า ทางนั่งกินข้าวน่ะ สิมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน เฮ็ดแล้วมานั่งกินให้พี่น้องเบิ่งหั่น มันบ่ถนัดอีหลีพี่น้องจ๋า นี่ข้อยเว้าจากใจจริงจ้ะ ข้อยเว้าอีหลี ข้อยเฮ็ดบ่เป็น ถ้ามาเก็บผักเก็บหญ้าเข้าป่งเข้าป่าจั่งซี้ แม่นอยู่ดอก ข้อยถนัดทางนี้จ้ะ ข้อยถนัดทางนี้อีหลีพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะ ตอบคอมเมนต์ FC ตัดไปตัดไปก็ได้บักหลายแล้ว พอแล้วล่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาเบิ่งช่อง Melly Happy พี่น้องจ๋า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง พุ้นนะ หลายหลายพุ้น พอแล้วจ้ะ ได้หลายแล้ว เมือนี่ก็จะเอาไปแจกหมู่แจกพวกแจกพี่แจกน้องหั้นล่ะกิน เพราะว่าข้อยก็บ่ปานใดดอก เพิ่นเขียวเนาะ ข้อยมักหน่อ เว้าแล้วก็เว้าอีก ข้อยมักเป็นหน่อเพิ่น อันนี้ข้อยว่าข้อยมานั่น อีกเมืองหนึ่งนะ ข้อยมายามพ่อลุงข้อย ข้อยก็อยากเข้าป่าใหม่นะ สูบอากาศ เพิ่นก็พากันย่างเป็นพุ้น นำป่านั่งเล่นพุ้น นั่น นำสอกนำสวน ข้อยก็เลยได้โอกาส ข้อยก็เลยมาตัดกระเทียมตามคำขอของ FC เนาะ เพิ่นว่าตัดกระเทียมเบิ่งอีกนะ พอดีได้โอกาส ถามพ่อลุงพอดี พ่อลุงมีป่ากระเทียมบ่แถวบ้านเจ้า มีเพิ่นนะ ข้อยก็เลยหมุนเลยบัดนี้นะ ตัดก่อนนี้ก็พอแล้วพี่น้อง สมควรแล้ว เอาไปแกงไปนึ่งเด้อ ผู้ใดก็เลย หลายคัก งาม พอแล้วพี่น้อง